สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้จะพามาดู เขาอิหยังพี่น้อง เพิ่นเอิ้นเขาหยังครับ เอาเบิ่งข้างหลังนะครับเนาะ นั่นพี่น้อง ปุ่นเขานาปังพี่น้อง ปุ่นอย่างหลายเลยครับ ข้างล่างเขานาปังพี่น้อง ว่าที่ผมเบิ่งในคลิปเขาเจ้าว่าข้าวดีดข้าวเด้งแม่นบ่พี่น้อง แม่นข้าวดีดข้าวเด้งบ่ครับนี่ แม่นบ่ครับ โอ้ ควายหนูนาก็มีพี่น้อง เบิ่งครับ เบิ่งครับ ควายหนูครับ ควายหนู เห็นบ่พี่น้อง เต็มเลยเด้ครับ ของเจ้านี้จะมีแต่เจ้าอื่นบ่มีเลยพี่น้อง เจ้าตรงข้ามกันไปบ่มีเลยครับ จะมีแต่หญ้าครับ เห็นบ่ เจ้านี้จะมีข้าวเยอะ ข้าวดีดข้าวเด้งบ่พี่น้อง แม่นบ่ เบิ่งครับ ฮวงอย่างหลายครับ ฮวงอย่างใหญ่ ข้าวนาปังก็อยู่ข้างล่างครับพี่น้อง ข้าวนาปังก็อยู่ข้างล่าง นี่บ่ครับ เพิ่นว่าข้าวดีดข้าวเด้ง คือมาจั่งใดครับ มานำพันธุ์ข้าวบ่พี่น้อง หรือจั่งใด ส่วนมากข้าวนั่นนี่ สังเกตเบิ่งเลยครับ เทิงหญ้าเทิงข้าว อันนี้ข้าวเพิ่นนะพี่น้อง บ่แม่นข้าวผมเด้อ ข้าวเพิ่น ผมมาหาหญ้าให้งัวครับ อาชีพเลี้ยงวัว พุ่นพี่น้อง พอละ คาบเช้า ได้สลีหนึ่ง ผู้ใดอันกะวะหนึ่ง ติดสี่เลนครับนี่ เต็มเลยพี่น้อง นี่ข้าวนาปัง ฮวงข้าวนาปังครับ รวงข้าวนาปังเนาะพี่น้อง นี่จะรวงข้าวดีดข้าวเด้งบ่พี่น้อง นี่แม่นบ่ครับ อยู่ข้างบนนี่ครับ ชั้นสองเนาะ สองจะเป็นข้าวดีดข้าวเด้งกันเนาะพี่น้อง มีหญ้าพร้อม มาหาหญ้าให้งัวครับ ก็เลยพ้อก็เลย โอ้ เป็นตาสะออนแต่เขาเลยมาปลดสมหลาย แต่ผมว่า หาคลิปให้พี่น้องเบิ่งกันนะ ว่าซั่นดอก เบิ่งครับ หลายเด้พี่น้อง เกี่ยมยังไง พูด พุ่นแฮงคักครับ พุ่นขาวๆ พี่น้องเห็นบ่ เดี๋ยวไปจะเป็นขาวๆ แล้วครับ เดี๋ยวไปจะเป็นสีขาวๆ พุ่น ขาวจะถอกขึ้นมาจะปลายซี่ๆ พี่น้องครับ ปลายซี่ขึ้นเทิงฟ้า เขาเฮาจะกองลงดินนะครับเนาะ เขาเฮาจะเป็นกองๆ ลง แต่เขาตัวนี้จะซี่ขึ้นฟ้าครับ สั่นหน่อยเด้อพี่น้อง ย่าง นี่จะซี่ขึ้นฟ้าครับ จะซี่ขึ้นเด้อพี่น้อง เห็นบ่ ปลายจะซี่ขึ้น แต่เขาเฮาจะกองลงดินจังซี่พี่น้อง ข้าวนาปังจะโค้งลงนะพี่น้อง ขาวอากลากเลยครับพุ่น เห็นบ่พี่น้อง เพิ่นครับ คือปนหลายแต่ครับ เนาะ ไปซื้อสิ ไปขายจะได้ราคาบ่ล่ะพี่น้อง จังมาราคาบ่ค่อยดีจังปีนี้เพิ่นว่า โอ้ย เพิ่นแต่เสียโตนชาวไร่ชาวนาแต่เนาะบัดนี้ อยู่ป่าฟักทองครับนี่ครับ มาหาหญ้านำป่าฟักทองเห็นก็เลยถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งกันนะผมว่า อ้าว ดีดเข้าเด้ง แม่นบ่พี่น้อง แต่ผมเว้าผิดก็ขออภัยนะครับเด้อ ลงคลิปไปเลยครับเด้อ ขอบคุณทุกการรับชมนะพี่น้องเด้อ ซุมื้อนี่หลายครับ ข้าวนั่นนี่ปนหลาย ส่วนมากจะมาจากสายพันธุ์มาจากต่างถิ่นนะพี่น้อง แถวนี้บ่ค่อยมีเลยแต่กี้ บ่มีเลยครับ ข้าวแบบนี้ ลงคลิปก่อนครับ